กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ มีดาวพระอาทิตย์นะครับ เป็นดาววาสนานะครับ เดือนนี้ย้ายราศีอยู่หนึ่งเตี่ยครับ แบ่งเป็นช่วงคือช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดครับ ช่วงนี้ดาววาสนาเข้มแข็งนะครับ เป็นดวงมหาจักรสถิตอยู่ที่เรือนวินาศครับ มันหมายถึงว่าวาสนาดีเด่นนะครับ แต่มีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ในชีวิตในครอบครัวก็พูดคุยกันได้นะครับ คนในครอบครัวจะได้เคลียร์ใจกันได้ หรือหมายความว่าเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับ ของชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสจะดีขึ้นนะครับ ท่านใดที่เป็นโรคเล็กๆน้อยๆนะ เป็นๆหายๆนะ ลองรักษาอย่างจริงจังดูครับ มีโอกาสหายได้เร็วนะครับ แล้วก็แหมกำครับ ช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ดาวพระอาทิตย์ดาววาสนาของเจ้าลัคนาราศีสิงห์จะย้ายราศีแล้วนะครับ ยกเข้ามาสถิตเป็นเกษตราธิบดีครับ เรือนตัวเก่าครับ ช่วงนี้วาสนาจะดีอย่างแน่นอนนะครับ อย่างเต็มที่ มีโอกาสได้แก้ไขปรับปรุงอย่างแล้ว มีโอกาสสำเร็จสูงนะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวตัวนะครับ ทั้งนี้ในช่วงนี้ก็ยังมีดาวพระเกตุนะ ดาวคุ้มภัยอยู่นะครับ ดาวบุญดาวใหญ่มาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องราวอย่างที่มันยากๆคุณจะแยะได้ครับ เรื่องราวเก่าๆที่มันเคยผิดพลาดหรือเป็นเรื่องที่คุณบ่สบายใจมีโอกาสมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับ และก็เรื่องของสุขภาพตัวเช่นเดียวกันนะครับ เรื่องร้ายๆก็จะกลายเป็นดีนะครับ เรื่องดีก็ดียิ่งๆขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีดาวพระพุธครับเจ้าเรือนลาภะช่วงนี้ก็ยังสถิตกุมลัคนาคุณอยู่นะครับ เรื่องของโชคลาภลาภผลหรือว่าความสุขสมหวังถือว่ามีโอกาสสูงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ เรื่องของการใช้ชีวิตในครอบครัวก็ยังมีการส่งเสริมกันดีครับลาภผลก็มักจะมาจากตัวคุณเองนั่นแหละครับ ถ้าเนี่ยเรื่องดีๆไว้นะผลตอบแทนดีในอย่างน้อยนะครับ แล้วก็เรามาดูดาวพระจันทร์นำกำครับ ดาวเจริญวินาศนะครับ มีช่วงที่สำคัญสำคัญต้องเตือนกันน้อยนะครับ ช่วงวันที่ สามถึงสี่ สิงหาคมครับ ช่วงนี้ดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนปัตตานีนะครับ ใครที่มีครอบครัวมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้ต้องเอาใจใส่กันให้นักครับ พยายามเอาใจกันพิเศษแล้วก็ต้องใช้เหตุผลอู้คุยกันนะครับ จะไปใช้อารมณ์จะมีปัญหาได้นะครับ ช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด นะครับ ดาวพระจันทร์มากุมลัคนาครับ ช่วงนี้ของเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องดูแลสุขภาพตัวเก่าให้ดีครับ ถ้าเป็นการเดินเท้าต้องระมัดระวังนะครับ ปื้นลื่นปื้นถลายนะครับ การเดินทางไกล ยวดยานพาหนะก็ต้องบ่ประมาทนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดครับดาวพระจันทร์มาอยู่ที่เรือนพุทธะครับช่วงนี้ใครที่มีมีลูกหรือว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอยู่ต้องดูแลเขาให้ดีครับมีเกณฑ์ที่จะสร้างปัญหาให้ได้นะครับหรือว่าอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆได้นะครับดูแลใส่ใจกันให้ดีนะครับแล้วก็จะผ่านไปได้ครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระศุกร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับเจ้าเรือนกัมมะ อาชีพหน้าที่นะครับซึ่งในเดือนนี้ก็ยังคงสถิตอยู่ที่เรือนวาสนานะครับวันที่หนึ่งถึง หกสิงหาคมนะครับวาสนาโดยรวมถือว่ามีการงานเฮียอยู่ตลอดเวลานะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับใครทำมาค้าขายนะอาจจะอิดอาจจะมันเหนื่อยน้อยนะครับแต่มันได้สตังค์ได้รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเรื่องดีนะครับ ส่วนท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรงานประจำช่วงนี้อาจจะเหนื่อยน้อยนะครับเพราะว่าดาวการงานมากลุ่มหลักจะนี่หมายถึงว่างานเฮียตลอดนะถ้า เป็นการทำงานบริษัทองค์กรกับพยายามทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมไว้นะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ยังเป็นดาวเจ้าเรือนสาชาของคุณต้อยนะครับ เรื่องของเปิดร่วมงานสนับสนุนคุณดีนะครับ รวมถึงหัวหน้าเจ้านายตัวนะครับดาวพระอังคารเจ้าเรือนสุภะยังกุมลัคนาเช่นเดียวกันนะครับเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะส่งเสริมเรื่องของการมีคนนิยมการมีคนให้ความอุปถัมภ์ช่วยเหลือนะครับในการทำงานการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ท่านใดที่ทำมาค้าขายโดยรวมถือว่าดีอย่างแน่นอนนะครับ ลาภผลนะครับลาภผลดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะนะครับในที่นี้มองเรื่องของผลตอบแทนจากการทำงานครับถือว่าดาวเข้มแข็งนะครับมากุมลัคนานะครับเพราะว่าเป็นตำแหน่งราชาโชคมหาจักรและก็อุจจาวิราช ในเรื่องของการทำมาอาชีพถือว่ามีรายพิเศษหรือว่าการทำมาค้าขายเนี่ยมันได้สตางค์เป็นกลุ่มก้อนแน่นอนนะครับ ส่วนท่านใดที่ทำงานบริษัทองค์กรครับงานมีขั้นความสำเร็จนะมีโอกาสสูงนะครับถ้าตลอดเดือนนี้นะครับในการทำงานมีการ ประกวดประเมินผลงานหรือว่าการแข่งขันการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณมีโอกาสสูงนะครับจะได้รับเป็นตัวเลือกครับมีโอกาสก้าวหน้าครับการขึ้นเงินเดือนพิเศษหรือว่าการเลื่อนขั้นเป็นของคุณครับ แล้วก็ตลอดเดือนนี้ยังมีดาวพฤหัสบดีครับดาวบุญใหญ่นะมาอยู่ที่เรือนสุภะด้วยนะครับเป็นว่าราชาโชคนะการทำงานโดยรวมยังมีคนอาวุโสมีผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าเป็นการทำงานร่วมกันกับเพศตรงข้ามก็มักได้รับความช่วยเหลือดีนะครับใครทำมาค้าขายนะครับถ้าเสนอของนะขายสินค้าและบริการนะครับลูกค้านะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าที่ต่างเพศกับคุณนะครับเขาจะช่วยเหลือคุณอย่างดีครับซื้อของคุณอุดหนุนเป็นพิเศษแน่นอนนะครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์เจ้าเรือนการงานของคุณนะครับ ย้ายราศีนะครับโยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนวินาศนะครับดาวอ่อนกำลังแต่ตัวดาวเองเข้มแข็งนะครับเพราะว่าดวงราชาโชคครับซึ่งทั้งนี้นะในช่วงนี้ดาวพระศุกร์จะโคจรอ่อนกำลังถอยหลังนิดนึงนะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคทดสอบหรือมีการตามเก็บตามแก้อยู่นะครับแต่คุณมีตัวช่วยดีนะครับท่านใดทำงานเกี่ยวข้องกับจำนวนเงินตัวเลขก็ต้องดูแลให้ดีครับก็มีโอกาสจะผิดพลาดได้เช่นเดียวกันนะครับดาวพระศุกร์นะครับเป็นเรื่องของสตังค์นั่นแหละครับทำงานเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้หรือว่าทุกท่านนะครับที่ทำธุรกรรมการเงินก็ต้องดูให้ดีนะครับต้องรอบคอบด้วยนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนสาชะตัวถ้าเป็นการทำงานนับจากสิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปก็ต้องพยายามประคับประคองถนอมน้ำใจกันให้ดีนะครับคนในตีทำงานนะครับใครทำมาค้าขายก็ควรจัดโปรโมชั่นหรือว่าส่งเสริมการขายนะครับแล้วก็พยายามดูแลใส่ใจกลุ่มของลูกค้ารายใหม่ให้ดีเป็นพิเศษครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ ต้องการเสริมดวงด้านการงานครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเพิ่น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับมีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระเรื่องของการเงินรายได้และก็ทรัพย์สินนะครับ เดือนนี้ก็ยังโคจรตำแหน่งดีนะครับเพราะว่าอยู่ที่ เรือนวาสนาแล้วก็เป็นตำแหน่งพิเศษราชาโชคอุจจาวิราชและก็มหาจักรนะครับ วาสนาด้านการทำมาหารายได้ดีอย่างแน่นอนนะครับ เป็นการสมาอาชีพก็ดีอยู่แล้วการทำมาค้าขายโดยรวมจะดีครับ และทั้งนี้ครับดาวเจ้าเรือนการเงินช่วงนี้ก็โคจร อ่อนกำลังนะเป็นห้องว่าเป็นมนในช่วงวันที่สี่ถึงสิบนะช่วงนี้การทำมาหาได้ก็ยังทรงตัวนะครับแต่ช่วงที่ต้องดูให้ดีคือช่วงวันที่สิบเอ็ดถึงสามสิบสิงหาคมนะครับดาวจะโคจรภาคองศาหรือว่าถอยหลังมันน้อยหนึ่งครับในการทำมาหาได้บางครั้งรายได้มันต่อเนื่องก็จริงครับแต่มียอดอาจจะลดลงไปพ่องนะครับแต่ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าดาวตำแหน่งดีถ้าใครทำมาค้าขายก็พยายามสื่อสารกับลูกค้านะครับจัดโปรโมชั่นนะครับส่งเสริมการขาย ใครทำงานประจำนะโดยรวมถือว่าการเงินดีอยู่แล้วปกติดีนะครับ แล้วก็ดูตีกระแสเงินสดสภาพคล่อง ตั้งในกระเป๋าออมกำนะครับ ช่วงวันที่หนึ่งถึงหกสิงหาคมครับ ช่วงนี้ดาวพระศุกร์กุมลัคนาช่วงนี้คุณก็ยังปกติดีนะครับมีรายจ่ายส่วนหนึ่งเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับตัวคุณเองนะครับ การวางแผนการเงินให้ดีนะครับเพราะว่าโดยรวมการทำมาหาได้ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็ช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับดาวพระศุกร์ก็ย้ายมาอยู่ที่เรือนวินาศนะครับคือตั้งแต่ปลายเดือนเป็นต้นไปเนี่ยขอให้เจ้าลัคนาราศีสิงห์วางแผนเรื่องของรายจ่ายให้ดีครับบางทีมันมีรายจ่ายที่มันนอกแผนรายจ่ายฉุกเฉินนะครับอยู่ที่เรือนวินาศเรื่องของการเดินทางก็ต้องระมัดระวังนะครับยวดยานพาหนะรถลา พยายามตรวจตาหรือว่าซ่อมแซมไว้ก่อนถ้ามีช่วงของการปรับปรุงนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็ รักษากฎวินัยจราจรนะครับจะได้ ดูแลตัวเก่าตัวนะครับเพราะว่าการเงินการหาได้ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเรื่องของอาหารการกินตัวนะครับก็วางแผนให้ดีครับ พยายามลดของที่มันฟุ่มเฟือยไปหรือว่าของหวานของมันครับลดไว้นะครับจะได้ดูแลสุขภาพกันตัวนะครับ ทั้งนี้ดาว เรื่องของเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเข้มแข็งอยู่แล้วก็วางแผนรายจ่ายแค่นั้นแหละครับคุณมีโอกาสสตังค์เหลือกินเหลือเก็บได้นะครับ โดยในเดือนสิงหาคมนี้ครับหากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ ต้องการเสริมดวงด้านการเงินครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาทเลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ คุณมีดาวพระราหูนะเป็นดาวจุลปัตตนินะครับกูครองแล้วก็คนฮักครับ ช่วงนี้ก็ยังถือว่าตำแหน่งดีครับดาวพระราหูครองตำแหน่งเทวิโชครับสถิตอยู่ที่เรือนสุภาครับ ถือว่ามีความก้าวหน้ามีการพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีครับ ท่านใดที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนฮักอยู่แล้วช่วงนี้ก็คือใส่ใจกันนะครับมีโอกาสแล้วก็ช่วยเหลือกันดีทุกเรื่องนะครับใครทำมาค้าขายประกอบอาชีพร่วมกันกับแฟนกับคนฮักนี่ส่งเสริมกันดีจะนะครับมีโอกาสเรื่องของโชคลาภจากการทำมาค้าขายอย่างพิเศษด้วยนะครับถือว่าความฮักเอาใจใส่กันมีการพัฒนาความสัมพันธ์เป็นความฮักแบบผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสร้างในเรื่องตัวด้วยกันนะครับ ส่วนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ท่านที่โสดนะครับดาวพระศุกร์ช่วงนี้ก็ยัง อยู่ตีกลุ่มลัคนาคุณอยู่นะครับเป็นปกติดีนะมีความฮักดีช่วยเหลือกันสนับสนุนกันดีนะครับมีโอกาสได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจนะครับ มีเกณฑ์ที่จะรู้สึกว่าความคิดความเห็นหรือว่าการใช้ชีวิตค่อนข้างใกล้เคียงกับคุณนะครับก็ลองคุยกันได้นะครับถ้ามาในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ดาวแห่งฮักใหม่นะครับดาวโจรพุตตาก็ยังเป็นราชาโชคก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ มีคนแนะนำมาให้รู้จักกันต้วยนะครับและก็ตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับถ้ามาพบเจอคุยกันในช่วงนี้นะครับ จะมีเกณฑ์ว่า ควรหักตัวเก่าให้หนักดีกว่าครับเพราะดาวพระศุกร์มาอยู่ที่เดือนวินาศนะครับอาจจะคบกันแล้ววันหน้าอาจจะบ่เข้าใจกันได้นะครับถ้าตั้งแต่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับบางครั้ง มาในรูปแบบของสตังค์เตอร์นะครับการถูกหลอกถูกโกงสตังค์เตอร์ครับขอให้เตือนเจ้าลัคนาราศีสิงห์ท่านที่โสดนะครับ ถ้าจะคบหรือว่าเข้ามาในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบเจ็ดเนี่ยหนึ่งถึงสิบหกเนี่ยอู้คุยกันได้ครับแต่หลังสิบเจ็ดเป็นต้นไปกับคนหักตัวเก่าครับ โดยในเดือนสิงหาคมครับ หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงด้านความฮักครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสายญาติครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้แปดบาทเลขกำลังของดาวพระอังคารครับเมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ้ลโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีสิงห์ครับ มีดาวพระพุธนะครับเป็นดาวจุลลาภะหรือของโชคลาภลาภผลโชคลาภที่ได้รับจากคนอื่นนะครับลาภลอยด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงเดือนนี้เลยนะครับดาวพระพุธสถิตกุมลัคนาคุณนะครับเป็นราชาโชคด้วยนะครับ ช่วงนี้เลขนำโชคของคุณก็คือเลขเกี่ยวกับตัวคุณเองครับเลขวันเกิดเลขปีเกิดหรือเลขอายุของคุณนะครับ หรือเลขหนึ่งครับ ส่วนดาวที่คุณต้านโชควาสนานะครับในเดือนสิงหาคมนะครับวันที่สิบหกสิงหาคมดาวเด่นดาวพระเสาร์หรือเลขเจ็ดครับดาวรองดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์แล้วก็ดาวพระเกตหรือเลขเก้าครับ ในเดือนสิงหาคมนี้ครับ หากเจ้าลัคนาราศีสิงห์ต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางถวายเนตรครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้หกบาท เลขกำลังของดาวพระอาทิตย์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้นโดยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอร์ขอบพระคุณครับ